เมย์จะเปลี่ยนหน้าจอโทรศัพท์ของตัวเองให้เป็นหน้าจอสีแดงแบบนี้ เคยเป็นหนึ่งคนที่หลับยากมากๆ ใช้คำว่าเคยเพราะว่าตอนนี้ไม่เป็นแล้วนะคะไม่อยากจะเชื่อว่าตัวเองนอนภายใน4ทุ่มถึง4ทุ่มครึ่งได้มา 3 อาทิตย์แล้ว เมื่อก่อนเนี่ย sleep supplements อะไรคือกินมาหมดแล้วทุกคน ไม่ว่าจะเป็นเมลาโทนินอะไรที่มันแบบเป็น trendy แล้วมันบอกว่าช่วยก็คือทำมาหมดแล้วจริงๆ แต่สุดท้ายนะคะ ถ้าเราต้องมีวินัยกับตัวเอง ตอนเช้าไม่มี morning routine ตอนเย็นเราก็ต้องมีอะไรที่มัน strict เกี่ยวกับ night routine ของเราเหมือนกัน routine เมย์จะเริ่มแต่3ทุ่มค่ะ ทุก3ทุ่มเมย์จะเปลี่ยนหน้าจอโทรศัพท์ของตัวเองให้เป็นหน้าจอสีแดงแบบนี้ เราคิดดูหน้าจอสีแดงแบบเนี้ยดูอะไรก็ไม่รู้เรื่อง เพราะฉะนั้นเราก็ต้องหยุดเล่นโทรศัพท์ค่ะ จากนั้นนะคะก็เป็นเรื่องแสงในบ้านค่ะ เราต้องหรี่ไฟ แต่ถ้าหรี่ไม่ได้สามียังดูทีวีอยู่ หรือเราต้องไปห้างที่มันแบบไฟสว่างมากๆนะคะ อย่าไปอายเขาค่ะ ใส่ไปเลยค่ะแว่นตากันแดด จริงๆ ตอนที่ไปเรียนกับพี่ไปป์แบบเขาบอกว่าให้ใส่แว่นตากันแดดสีแดง แต่ไม่ไหวมันปวดหัวเกิน แล้วก็ยังไม่ได้สั่งมาค่ะ ก็เลยใช้สีดำเนี่ยแหละ ไม่อยากจะเชื่อว่าแค่2ทิปเนี่ยทุกคน เวลามันถึง4ทุ่มอะร่างกายมันเริ่มง่วงแล้วมันก็นอนได้จริงๆอะค่ะ นอกจากนั้นก็มันจะมีทิปเล็กๆ เช่นแบบแน่นอน word search ไม่กลับมาอีกแล้วนะคะ เลิกดูหนังอ่านหนังสือที่มันตื่นเต้น เล่นไปเลยค่ะ 2 หน้านะคะ หรือไม่ก็ต้องไปสะสางความคิดตัวเอง ใครมีปัญหาหลับยากเหมือนกัน แนะนำให้ไปดู YouTube episode ล่าสุดของเมย์นะคะ เรียงไว้ให้แล้วค่ะ 7 ข้อที่แบบทำแล้วไม่คิดว่าตัวเองจะเป็นคนที่หลับ4ทุ่มได้แบบนอนดีตื่นเช้าแบบสดชื่นจริงๆ ลองดูนะคะ